สวัสดีครับเต้ช่างคุยครับวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของโครงสร้างคานชั้นสองกันกับทีม คิว ซี คุณภาพของบริษัท IDEA I CAN ของเรานั่นเองนะครับว่ามีมาตรฐานการตรวจเช็คยังไงบ้างรอติดตามได้เลยครับ และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับพี่เนตรครับวิศวกร คิว ซี ของบริษัท IDEA I CAN นั่นเองครับพี่เนตรครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับเต้ครับเอาเดี๋ยวช่างผมขอฝากแบบแป๊บนึงครับ
สวัสดีครับพี่ พี่เนตรครับวันนี้อยากจะให้พี่เนตรนะครับช่วยพาชมเรื่องของโครงสร้างงานตรวจ คิว ซี ของชั้นสองสักนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้าง
เอาตรงนั่งร้านก่อนดีไหมน้องที่เต้เห็นทางหน้าเนาะนี่เป็นนั่งร้านเหล็กครับใช้ในการรับน้ำหนักของท้องคานทั้งหมดจะมีตัวซอยตัวเหล็กรับทั้งหมดที่เราทำขึ้นมาเพื่อขึ้นโครงทั้งหมดของคานนะครับ
ถ้าเกิดไม่มีในส่วนของตรงนี้ครับงานโครงสร้างจะมีปัญหายังไงบ้างครับ
คือวัสดุอื่นเราสามารถใช้ได้เดิมทีสมัยก่อนเราใช้เป็นพวกตุ๊กตาที่เป็นไม้ยูคา ตีไม้หน้าสามตั้ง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 ทุกห้าสิบเซนยึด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 สมัยนี้โครงเหล็กทำมาเพื่อรวดเร็วแข็งแรงแล้วใช้ได้หลายครั้ง
ส่วนต่อไปนี่เราจะไปดูตรงไหนกันครับพี่เนยครับช่วยพาผมไปนิดนึง
เราจะพาขึ้นไปดูเหล็กข้างบน
พี่เนยครับ
ครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นสองแล้ว
ใช่ครับผม
แบบที่เห็นตรงนี้คือเรียกว่าอะไรครับ
เป็นแบบเหล็กที่ใช้ทำมาโดยเฉพาะเพื่อประกอบคานเดินคานตามแนวคานแนวกิจลายแนวเหล็กที่เราวางไว้ทั้งหมด เราต้องเอาแบบมาเช็คนะครับว่าคานแต่ละขนาดแต่ละเบอร์เป็นยังไง
ครับ
เหล็กแต่ละชนิดแต่ละขนาดเป็นยังไงหลังจากเราเดินเหล็กเรียบร้อยใส่แบบเรียบร้อยยึดแบบเรียบร้อยให้แข็งแรงนะฮะ เราต้องมีการใส่ลูกปูน อันนี้คือลูกปูนที่เรา ต้องทำมาใส่ด้านท้องคานและข้างคานเพื่อเป็น
อืม
covering คอนกรีตเสริมเหล็กจะมีระยะ covering ตามมาตรฐานวิศวกรรมต้องมีต้องใส่ให้ครบทุกตัวเพื่อให้คานรับกำลังได้เต็มที่ อย่างที่น้องเต้กำลังจับอยู่คือเหล็ก ดี บี ขนาด ยี่สิบ มิลเลือกมาใช้อย่างไรก็เลือกมาใช้จากแบบที่เปิดจากการคำนวณของวิศวกรผู้ออกแบบเมื่อเรามาถึงหน้างานเราก็จะเปิดแบบเปิด section ดูแล้วนำเหล็กมาร้อยตามคานตามแบบตาม section ที่กำหนดไว้
อืม
ไปจนถึงระยะการใส่เหล็กปลอก
เรียกได้ว่านะครับทุกส่วนนะครับถูกออกแบบมา อย่างเป็นมาตรฐานเลยครับ
ขั้นตอนต่อไปหลังจากเรา ดำเนินการทุกอย่างเสร็จในการทำงานทั้งหมดขั้นตอนต่อไปคือการเทคอนกรีต
อื
ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญขั้นตอนหนึ่งแล้วการเทคอนกรีตเราจะเทครั้งเดียว
ม
เราจะพยายามไม่มีการเบรกตรงไหนเพื่อให้ความให้คาน ต่อเนื่อง
เอางี้ดีกว่าครับในส่วนขั้นตอนการเทคอนกรีตเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตพี่เนตรอีกสักรอบหนึ่ง
ได้เลยครับ
พาผู้ชมทุกท่านนะครับมาดู การเทคอนกรีตของพื้นที่ของโครงสร้างชั้นสอง
ยินดีครับน้อง
กันอีกสักหนึ่งรอบสำหรับวันนี้นะครับรายการช่างคุยของเราก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราสองคน เต้แล้วก็พี่เนตรขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ